ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ໆນ້ອງໆ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບນ້ອງຝົນ ແລ້ວກະບ່າວລຸຍ
คนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກຄວາມຮັກຄວາມຄິດຮອດຫາພີ່ໆນ້ອງໆ FC ทางฝั่งไทยນຳเด้อ. ถ้าท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องฝนกับบ่าวลุย ได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ จากเมืองไทยและประเทศ LAOS ເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກັບຄຳເວົ້າຄຳວ່າຂອงน้องฝนเนาะ ແລະ ສຳລັบพี่น้องຮູ້ສຶกว่าເປັນແນວໃດແດ່ ກ່ຽວກັບຄຳເວົ້າຂອງນ້ອງຝົນເນາະ ໃນການພັດທະນາເລື່ອງເວົ້າເລື່ອງວ່າ. ສຳລັບບ່າວລຸຍຄິดว่าน้องฝนกะยังกึกๆ กะๆ อยู่ทุกคน ເປັນຈັ່ງໃດກະບ່າວລຸຍກະต้องขอโทษขออภัยแทนน้องฝนแด่เด้อเนาะ เพราะว่าน้องยังบ่ลึกในการออกกล้อง แล้วกะคำเว้าคำว่ากะยังบ่ฮู้เว้าทุกคน ເປັນຈັ່ງໃດກະຂໍໃຫ້ພີ່น้องคอยเป็นกำลังใจและติดตามน้องฝนต่อไปเนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้ บ่าวลุยกับน้องฝนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆ ของเมืองไทยอีกแล้วเนาะทุกคน เกี่ยวกับการจัดอันดับเนาะ ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพเนาะ ว่าจะเป็นเมืองหรูหราติดอันดับที่เท่าใดของโลกทุกคน แล้วกะชาวต่างชาติหรือว่าฝรั่งเนาะ เพิ่นจะเชื่อบ่ว่ากรุงเทพติดเมืองที่หรูหราของโลกเนาะ แล้วกะเพิ่นจะแสดงความคิดเห็นแนวใดแด่ จากที่เห็นกรุงเทพติดเมืองหรูหราอยู่ในอันดับโลกเนาะ แต่ว่าบ่าวลุยกะยังบ่ทันฮู้ละเอียดว่าจะเป็นอันใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วกะจะไปเบิ่งไปฮับฟังพร้อมพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นบ่าวลุยและกะน้องฝนก็ต้องขอขอบใจ และก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวดีๆ นี้เนาะ จากช่องยูทูบมุมมองเพื่อนบ้านทุกคน ที่ว่าบ่าวลุยและกะน้องฝนได้นำเอาเรื่องราวดีๆ ของเพิ่นมานำเสนอ มาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในวิดีโอนี้เนาะ สำหรับวิดีโอเต็มๆ ของเพิ่น บ่าวลุยจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์เด้อ ถ้าหากพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเพิ่นนำเด้อทุกคน เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งเรื่องราวนี้พร้อมกับบ่าวลุยและกะน้องฝนได้เลยเนาะ ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใด แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่ฮับชมวิดีโอนี้จบไปเนาะ ไปเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆ คน อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ และยังไม่เคยกดติดตาม ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวดีๆ นะครับ เอามานำเสนอแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันนะครับ เรียกได้ว่าในทุกๆ วันนะครับ มีการจัดอันดับมากมายเลยทีเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งประเด็นวันนี้นะครับผมมีการจัดอันดับนะครับผมเมืองนะครับที่มีความหรูหราหรือว่า Luxury World City นะครับผม in the world เลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่ง เว็บไซต์นะครับ Passion Bus นะครับผมได้มีการจัดอันดับ 20 เมืองที่หรูหราที่สุดในโลกปี 2022 นั่นเองนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ครับของ Royal Ranking นะครับผมได้นำรูปภาพนะครับผมมาโพสต์นะครับ ทำให้มีประเด็นการถกเถียงเยอะมากทีเดียวนะครับผม มีคนเข้าไปคอมเมนต์มากกว่า 3.2 พันคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ เยอะมากๆนะครับ เป็นที่ไม่ค่อยพอใจนะครับสำหรับชาวต่างชาติ เนื่องจากว่ามี 1 ใน 20 เมืองนะครับผมมีประเทศไทยติดในอันดับที่ 18 ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่ากรุงเทพเนี่ยติดอันดับเหนือกว่าลอนดอนและก็ไทเปนะครับ ลอนดอนเนี่ยก็คือประเทศอังกฤษใช่ไหมครับ อยู่อันดับที่ 20 ของโลกนะครับ ส่วนอันดับที่ 1 เนี่ยก็จะเป็นดูไบนะครับผม อันดับที่ 1 กับอันดับที่ 18 เนี่ยฝรั่งเขาไม่ค่อยเชื่อกันเท่าไหร่นะครับ ทำให้เกิดประเด็นถกเถียงกันเยอะมากๆนะครับ ถึง 3,000 กว่า 3,200 กว่าคอมเมนต์นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าฝรั่งเขาจะไม่พอใจขนาดนี้นะครับ กับการที่ไทยเราเนี่ยติดอันดับ 18 ของโลกนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปอ่านนะครับ เว็บไซต์ Passion Boost ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับว่าการจัดอันดับของเขาเนี่ยวัดจากอะไรบ้างนะครับผม เว็บไซต์ Passion Boost นะครับเขาบอกว่าเมืองที่หรูหราที่สุดในโลกของปี 2022 นะครับ จะทำให้คุณประหลาดใจ เมื่อเห็นราคาค่าครองชีพระดับสูง รายการนี้รวมกับค่าครองชีพนะครับ มีค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้า ค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายรายเดือน หรือว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ คุณสามารถตรวจสอบนะครับได้ว่า เมืองดูไบเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เมืองที่เป็น Luxury Lifestyle หน่วยข่าวกรองนักเศรษฐศาสตร์ทำการวิจัยทุกปีนะครับ เพื่อค้นหาเมืองที่หรูหราที่สุดในโลก รายการนี้เป็นรายการอัปเดตมากที่สุดนะครับ ที่สามารถอัปเดตได้ในปี 2022 นี้นะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับให้เพื่อนๆฟังนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าผมจะอ่านแค่ดูไบอันดับ 1 ดูไบนะครับแล้วก็ของไทยเนี่ย 18 ซึ่งอันดับ 1 ดูไบเนี่ยมีค่าครองชีพนะครับผมต่อเดือน 4,000 ดอลลาร์นะครับผมถึง 8,000 ดอลลาร์ต่อเดือน หรือว่าต่อครอบครัวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเขาแยกเป็นประเภทให้ค่าอาหารเนี่ย 900 ถึง 1,600 ดอลลาร์นะครับต่อเดือนต่อคนนะครับ แล้วก็ค่าเสื้อผ้าเนี่ย 130 ดอลลาร์ถึง 200 ดอลลาร์ต่อคนนะครับผม แล้วก็ แยกเป็นค่าขนส่งหรือว่ายานพาหนะเนี่ย 600 ดอลลาร์ถึง 1,000 ดอลลาร์นะครับต่อเดือนต่อคนนะครับผมอ่ะก็ส่วนประเทศไทยของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าครองชีพที่ฝรั่งเขาวิเคราะห์มานะครับผม ในอัตราค่าครองชีพที่สูงที่สุดนะครับผมในประเทศไทยเนี่ยค่าครองชีพถึง 2,000 ถึง 2,500 เดือน 1,500 ดอลลาร์ต่อเดือนต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็มีค่าอาหารเนี่ย 700 ดอลลาร์นะครับผมต่อคน แล้วก็ค่าเสื้อผ้าเนี่ย 50 ดอลลาร์ต่อเดือนต่อคนนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับมีค่าขนส่งหรือว่าค่ายานพาหนะเนี่ย 80 ดอลลาร์ต่อเดือนต่อคนนั่นเองนะครับผม ส่วนประเทศไทยเนี่ยเขาให้ข้อความว่านะครับ เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเมืองที่ไม่เคยหลับใหลและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เป็นเมืองหนึ่งนะครับที่มีความหรูหราที่สุดในโลกด้วยเหตุผลหลายประการ เมืองนี้มีสถานที่ที่มีเสน่ห์จนไม่มีเวลาพักและนอนหลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว สถานที่แห่งนี้มักจะพลุกพล่านต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคืน อย่างไรก็ตามเมืองนี้ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยม เพราะมีสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่งนะครับ เขายกตัวอย่างเช่น พระบรมมหาราชวังควรค่าแก่การเยี่ยมชมมาก วังนี้นะครับใหญ่กว่าที่คุณคิดจริงๆนะครับ 2 นะครับเป็นตลาดนัดจตุจักรในกรุงเทพนั้นพิเศษมากสำหรับใครก็ตามที่มาเที่ยวที่นั่นนะครับ และซื้อของขวัญพิเศษสำหรับญาติในราคาที่เหมาะสมที่สุด อีกทั้งแม่น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองของกรุงเทพมหานครทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงมาก ความสวยงามของแม่น้ำนี่น่าชื่นชมจริงๆนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนี้มีบทความนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังฝรั่งกันนะครับ เขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ต่างคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะติดอยู่ที่อันดับที่ 18 ของโลก เรียกได้ว่าฝรั่งนี่ครับไม่พอใจมากๆเลยนะครับผม พวกเขาไม่เชื่อว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะติดอันดับที่ 18 ของโลก อันนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีการจัดอันดับ แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะหรูหราอะไรมากมาย โดยส่วนตัวของเรานะครับ เราส่วนใหญ่เราเนี่ยจะกินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ซื้อของถูกๆนะครับ แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งคนที่ใช้ชีวิตแบบ Luxury นะครับผม เขาก็เลยให้คะแนนว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่ 18 ของโลกนะครับ แซงหน้าลอนดอนได้อย่างไรนะครับผม เอาล่ะ ความคิดเห็นของฝรั่งท่านแรกนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า อ๋อ ขออภัยอีกนิดนึงนะครับ ผมคัดมาแค่ความคิดเห็นที่ข้องเกี่ยวกับประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็อาจจะมีความคิดเห็นของประเทศเพื่อนบ้านเราบ้าง เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนามนะครับผม บ้างนะครับผม ไม่เยอะ โอเค ความคิดเห็นของฝรั่งท่านแรกนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่า ผมคิดว่ากรุงเทพนะ มันไม่ใช่เมืองที่หรูหราเลยนะครับ ในกรุงเทพนะครับ มีตัวเลือกมากมาย คุณสามารถใช้ชีวิตได้ตั้งแต่ 1 ดอลลาร์นะครับ สำหรับอาหาร 1 มื้อของคุณ ไปจนถึงค่าครองชีพไม่จำกัดหากคุณต้องการนะครับ ความเห็นท่านถัดไปนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันไปนิวยอร์กและโตเกียว และเคยอาศัยอยู่ที่ลอนดอนและปารีส การจัดอันดับนี้ช่างไร้สาระสิ้นดี คิดถึงเวนิสที่หรูหรานะครับผม โรม สิงคโปร์นะครับ ไทเป ฉันอาศัยอยู่ที่ไต้หวัน โอ้ ได้โปรด จริงเหรอที่คุณคิดว่ากรุงเทพควรจะติดอันดับนะครับผม ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ไม่มีเมืองที่ไหนในรายการนี้ล้วนมีความหรูหราสูง แต่ไม่มีทางที่ LA จะอยู่เหนือโตเกียวหรือโซลกรุงเทพและโตรอนโตเหนือลอนดอน มีปัญหามากมายกับรายการจัดอันดับนี้นะคุณพูดจริงหรือเปล่านะครับ ความเห็นท่านถัดมานะครับ น่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเราอินโดนีเซียนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าจาการ์ตาอยู่ที่ไหนนะครับผมความเห็นท่านถัดมานะครับ น่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะเขาแสดงความคิดเห็นว่า เมืองมะนิลาของฟิลิปปินส์อยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นประเทศที่สวยงามเช่นกัน มีอาคารใหญ่มากมายในเลซอนนะครับผม ความเห็นท่านถัดมานะครับ แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันเห็นด้วยนะ มันเป็นตึกที่ผสมกับ เปนะครับอาคารที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเมืองในศตวรรษที่ 21 กรุงเทพก่อนลอนดอนไม่มีทางนะครับผมความเห็นท่านถัดมาแสดงความเห็นนะว่า ฉันเคยอยู่ที่ดูไบนะ แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็นิวยอร์กแล้วก็โซลและกรุงเทพพวกเขาแตกต่างกันมาก และกรุงเทพก็ไม่ใช่เมืองที่หรูหราแต่อย่างใดนะครับฝรั่งเนี่ยไม่ยอมรับนะครับผมว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่อันดับที่ 18 แล้วก็เป็นเมืองที่หรูหรานั่นเองนะครับความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่ากรุงเทพมีไว้ทำไม แล้วทำไมเซี่ยงไฮ้หรือแม้แต่เมลเบิร์นถึงไม่ติดอันดับนั่นเองความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขาหมายถึงอะไรเหรอสำหรับคำว่าหรูหรา ฉันเคยไปนิวยอร์กปารีสลอนดอน และก็กรุงเทพ ความหรูหราไม่ใช่คำที่ฉันจะใช้อธิบาย กรุงเทพมหานครนะครับความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมกรุงเทพถึงอยู่เหนือกว่าลอนดอนนั่นเองนะครับ ความเห็นของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าลอนดอนสร้างขึ้นที่นั่นได้อย่างไรนะครับ หมายถึงว่าทำไมลอนดอนถึงอยู่อันดับที่ 20 นะครับความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าไมอามี่และก็นิวยอร์กไม่มีธุรกิจอยู่ที่นั่นแพงและหรูหราไม่มีความหมายเหมือนกันนะครับคนนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่าไมอามี่แล้วก็นิวยอร์กเนี่ยไม่น่าจะเป็นเมืองที่หรูหรานะครับความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่ากรุงเทพอ่ะมันไม่ใช่เมืองที่หรูหราหรอกแค่น่าไปกินแล้วก็ไปเที่ยวเท่านั้นเองความเห็นท่านถัดมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าดูไบอ่ะเป็นเมืองที่หรูหราก็จริงนะ แต่เต็มไปด้วยแรงงานทาสที่พักเลวร้ายที่สุดสำหรับคนงานฝีมือไร้แรงงานนะครับ มันแย่มาก ความเห็นท่านถัดมานะครับเขาบอกว่ากรุงเทพไม่ได้หรูหราไปกว่าลอนดอนเลย ความเห็นท่านถัดมานะครับเขาแสดงความเห็นว่า ลอนดอนน่ะอยู่ที่อันดับที่ 20 เท่านั้น มันค่อนข้างที่จะน่าแปลกใจนะครับ คนนี้เขาแสดงความคิดเห็นได้ว่านะครับ กรุงเทพหรูหรากว่าชิคาโกอย่างนั้นเหรอนะครับผม อันนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นอีกนะครับ ว่าค่อนข้างที่ประหลาดใจนะครับ กรุงเทพหรูหรากว่ามอสโก คุณคิดว่ายังไง ความเห็นท่านถัดมานะครับ เขาแสดงความเห็นได้ว่า ฐานการจัดการอันดับโลกเนี่ยมีมาตรฐานแค่ไหน ฉันคิดว่าหลายเมืองในจีนต้องได้รับการโหวตให้ติดอันดับ top 10 ในการจัดอันดับนี้ ความเห็นท่านถัดมานะครับเขาบอกว่ากรุงเทพหรูหรากว่าลอนดอนคุณบ้าไปแล้วนะครับความเห็นท่านถัดมานะครับ แสดงความเห็นว่ากรุงเทพมหานคร จริงเหรอ ความเห็นท่านต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าปารีสนะเต็มไปด้วยนักหลอกลวง และผู้คนที่ต้องการสูบบุหรี่ ความเห็นท่านถัดมานะครับ เขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยถูกประเมินต่ำเกินไปหรือเปล่าพวก ความเห็นท่านถัดมานะครับ เขาบอกว่ามะนิลาอยู่ที่ไหน 555 นะครับผม ท่านนี้นะครับ ฝรั่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าอันดับ 1 และอันดับที่ 8 เนี่ยบ้าไปแล้วนะครับ ความเห็นท่านถัดมาครับ เขาบอกว่ากรุงเทพนี่น่ะเหรอ จะหรูหรากว่าลอนดอน การจัดอันดับนี้เป็นเรื่องโจ๊กนะครับผม ความเห็นท่านถัดมานะ เขาบอกว่าฉันผิดหวังมากนะครับที่มิลาน โดฮา และโมนาโกไม่ได้อยู่ในรายชื่อนี้นะครับ ความเห็นท่านถัดมานะครับ เขาบอกว่าฉันรู้สึกผิดหวังที่ไม่เห็นฟิลิปปินส์อยู่ในรายชื่อ นี่มันคนโง่เป็นคนจัดอันดับ ความเห็นนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าลอนดอนครั้งสุดท้ายช่างน่าประหลาดใจนั่นเองนะครับ หรือว่าลอนดอนอยู่ในอันดับที่ 20 นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ากรุงเทพจะติดอันดับ แต่ก็เขาเลือกเราอะวิ <laughs> นะครับ ก็เอาล่ะนะครับ ฝรั่งเขาเถียงกันเอง เขาจัดอันดับให้เราเอง แล้วเขาก็ไปเถียงกันเองนะทุกคนนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาล่ะ ผมเชื่อว่าในทุกๆเมืองในทุกๆประเทศนะครับ มีคนที่ใช้ชีวิตแบบหรูหราก็จริง มีคนแล้วมันก็ต้องมีคนที่ใช้ชีวิตแบบระดับรากหญ้าเหมือนกันนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับ การใช้ชีวิตในเมืองกรุงเทพเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับ ถ้าคุณมีเงินนะครับ คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างเยี่ยงราชาก็ได้นะครับ มีห้องระดับสวีทหรูๆสวยๆนะครับ คืนนึงเป็น อย่าลืมนะครับ ประเทศไทยอ่ะมีห้องพักคืนละล้าน คืนละ 4-5 แสนเยอะๆมากเลยนะครับ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยเคยมาพักกันจริงๆนะครับ เอาละนี่ก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาตินะครับ กับประเด็นที่ว่าเมืองที่หรูหราแล้วก็ luxury นะครับที่สุดในโลกนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยของเรานะครับ จะติดในอันดับที่ 18 ของโลกอยู่เหนือลอนดอนนะครับ ชาวฝรั่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจ เอ้าเพื่อนๆ
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມໄປພ້ອມກັບບ່າວລຸຍ ແລະກະນ້ອງຝົນ ว่าพี่น้องมีความคิดเห็นแนวใดแດ່เนาะ ก็คือດັ່ງที่เพิ่นได้นำเสนอไปแหละ เกี่ยวกับกรุงเทพที่ว่าติดเมืองหรูหราอยู่ในอันดับที่ 18 ของโลกทุกคน <laughs> ບ່າວລຸຍກໍຮູ້ສຶກວ່າ ໂອ້ ກຸງເທບที่ว่าติดอันดับโลกเลยเนาะทุกคน ບ່າວລຸຍກໍຄິดว่ามันเป็นแบบนั้นทุกคน ที่ว่าได้เห็นหลายๆคนไปในกรุงเทพ โดยเฉพาะก็แม่นคน LAOS เฮานี่แหละทุกคน ที่ว่าเพิ่นไปทำงาน แล้วก็ได้ถ่ายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับกรุงเทพมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมในระยะที่ผ่านมา <laughs> ບ່າວລຸຍກໍເຄີຍติดตาม ถือว่าเมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่ว่าทันสมัยหรูหราอีหลีเนาะทุกคนเนาะ
สำหรับน้องฝนก็เคยเห็นอยู่แต่ในทีวีเนาะ ที่ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็หรูหราเนาะ สมแล้วที่ว่าติดอันดับโลกเนาะ
ก็คือดังที่เราได้รับฟังไปแล้วเนาะ มันก็มีความคิดเห็นที่ว่าแตกต่างหลากหลายมุมมองออกไปเกี่ยวกับความคิดเห็นเนาะ บ่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าชาวอาเซียนเฮา บางคนก็แสดงความยินดีนำ บางคนก็บ่น่าเชื่อว่ากุงเทพจะติดเมืองที่หรูหราอันดับโลก โดยเฉพาะแม่นเป็นเมืองที่หรูหรากว่าลอนดอนอีกทุกคน ดังที่เพิ่นได้นำเสนอไปแหละ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ ถ้าว่าเป็นแบบนั้นแท้ทุกคน บ่าวลุยก็แสดงความยินดีนำเด้อเนาะ กรุงเทพเนาะ ทั้งเบิดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ ที่บ่าวลุยและก็น้องฝนได้นำเอามาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดหากมีความคิดเห็นที่แตกต่าง อยากจะบอกต่อ ก็สามารถคอมเมนต์อยู่ในใต้คอมเมนต์ของบ่าวลุยได้เด้อ เพื่อบ่าวลุยจะได้ไปอ่านเนาะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้แก่บ่าวลุยและก็น้องฝน ให้ได้ฮู้เพิ่มเติมเนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยและก็น้องฝนก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอขอบอกขอบใจทุกกำลังใจและก็ทุกการติดตามที่มอบให้บ่าวลุยและก็น้องฝนตลอดมาเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็ต้องกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย.